จีปทุมยูไนเต็ดนะครับซ้ายวารินทร์ครับ เอาขออภัยเป็นพงษ์รวิทย์ครับพงษ์รวิทย์ตากเข้าไปตรงกลางเชิญไปมงโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับนาทีที่สามเท่านั้นมาเตอุสฟอร์นาซารีครับ
โอ้แนวรับของกำแพงเพชรนี่ไม่ได้ขึ้นโหม่งเลยนะครับนี่ครับ รูปร่างสูงใหญ่นะครับตามประกบลูกนี้ไม่ดีนะครับยานวัฒน์ลาดบุตรนะครับ
โอ้เตี้ยไปเจอบักสูงๆก็จะไปได้เตี้ยนะครับ
โดนทางด้านของมาเตอุส ฟอร์นาซารีนี่อยู่ด้านหลังนะครับ
มี เจโลเปสครับอยู่ที่บอล เข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายนะครับ โลเปสป่านข้ามกำแพงชนคานสนั่นเลยครับแล้วบอลลอยโอ้โหออกหลังไป
โอ้โห
รอแล้ว
อะไร
เปิดเสาไกลครับมงแหมจับมงตั้งมาครับแต่ยังติดยิงสวนลูกนี้เข้าซองวิสารครับโอ้โห
โอ้โห เข้าสองครับ
ตรงกรอบนะครับ ลูกนี้สับแล้วยิงขวาลูกนี้
โอ้โห
พิสารปัดโดนหรือเปล่า
ปัดออกไปกำแพงเพชร
โดนด้วยครับเป็นเตะมุมลูกยิงของณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒิ ก่ำเจริญ
เต้นหยอดไปเสาสองฟอร์นาซารี่ครับโอ้โหเน่งๆอย่างกับก๊อปปี้เพสมาจากครึ่งแรกเลยครับ
เรียบร้อยครับสองศูนย์
มาจากสุรชาติสารีพิมพ์ครับมาที่ชนาทิพย์ครับไหลต่อมาที่สุรชาติชี้เปิดโด่งมาเสาสองไม่มีใครตามประกบมาติอุสฟอนาซารี่ครับเทคตัวขึ้นมงกดลูกนี้หมดเสร็จเซฟเลยครับดีแลนลามอสสองประตูต่อศูนย์ครับบีจี
ให้เข้ามาชนาทิพย์ชนะเข้าเขตโทษล็อกอ่า มีจังหวะ ให้มาชนาทิพย์พงษ์รวิทย์เบิร์นร้อนหลังธีรพัฒน์ครับแหมแล้วหน้ากรอบเขตโทษเก็บได้ธีรพัฒน์พลิกเข้าเขตโทษยิงลูกนี้ติดเซฟชนคานเตะทิ้งครับไม่เข้าโอ้โห
ดอนไปชนคานครับดูครับจังหวะดึงบอลทำได้สวยแล้วนะครับ
จะติดนะครับก็เลยดึง
อืมดีนะมันออก
จังหวะอีกทีก็เลยกลายเป็นไม่ได้ยิงไปเลยเอาครับชนาทิพย์ดิ้นหนีออกไปได้ครับ
นั้นมุมนอกนะ
หน้ากรอบเขตโทษไม่มีจังหวะยิงให้มาแปะซ้ายลูกนี้ครับ สามศูนย์
<laughs>
โจเอลโลเปส โอ้เอาจนได้ครับลูกที่สามของบี
อืม
จี ครับมาในนาทีที่ห้าสิบเก้า
โอ้ล้มไปแล้วแล้วลุกขึ้นมาเร็วแล้วครับ ตัวซ้ายนี่วิ่งทำทางแต่ว่าไหลมาด้านขวาครับให้กับโจเอลโลเปสแปเข้าไปครับสามประตูต่อศูนย์นาทีห้าสิบเก้าครับบีจี
ก่อนให้มาชนาทิพย์ชนาทิพย์พลิก ฟานาซารีฟานาซารีตอกส้นชนาทิพย์ ชนาทิพย์ดึงเข้าซ้ายยิงโอ้โหนิ่มๆเลยครับ สี่ศูนย์ ครับนาทีแปดสิบสี่
จากชนาทิพย์สงกระสินนะครับ สามคนครับตรงนั้นถลับไม่หมดเลยนะครับชนาทิพย์ดึงบอลกลับมาครับเนี่ยครับ
ดูยานวัฒน์กลจับเบ้าไปเลย
โอ้โห ล่วงเลยครับแล้วก็แปหนีดีลลามอสเข้าไปครับแปด้วยซ้ายนะครับ
สเต็ปคนละอย่างกันพี่ทิศ
โอ้ดูยานวัฒน์เนี่ยล้มไปเจ็บก้นเลยครับ
โอ้นี่ก็
ดูครับ
ใช้ ไฟหลังมานะครับของมาเตอุสรอบ
เอาละครับผู้ตัดสิน